สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กิจกรรมของพวกเรานั้นไม่มีอะไรเลยค่ะนอกจากดูแมวตีกัน ไม่ใช่ว่าไม่สอนเขานะว่าห้ามตี คือสอนเขาแล้วไงแต่เขาไม่ฟังเขาอยากตีก็เลยเออปล่อยให้เขาตีไปซะก็กังวลอยู่นิดนึงแหละถ้าเวลาสองตัวนี้ตีกันเพราะว่าเขาก็จะใส่กันไม่ยั้งเลยเสี่ยฟูกับเสี่ยไปเวลาตีกันก็จะแตกต่างกันมากอย่างเสี่ยไปนี่คือจะยอมแม่นะคะทุกคนแต่เสี่ยฟูนี่คือไม่ยอมนะไม่รู้จะสู้เพื่ออะไรทั้งๆที่แม่ตัวเองคลอดตัวเองออกมานะเนี่ยเออบางวันก็เห็นแผลอยู่ตรงจมูกนะเป็นรอยข่วนเล็บของเจ้าเสี่ยเออเสี่ยเออนี่คือเล็บแหลมนะบางครั้งก็ต้องแอบตัดเล็บให้เขาด้วยมีกระบะสองอันแต่ชอบนอนตัวนี้มากแมวแต่ละตัวนั้นไม่รู้ทำไมแมวเขาจะมีจิตสัมผัสที่เร็วใช่ไหมทุกคนคือได้ยินเสียงอะไรปุ๊บหันมองทั้งคนทั้งแมวคือกังวลและส่วนหนึ่งก็คืองูบอกเฮ้อนั่นดูสิความพร้อมเพรียงใจกันอันนี้ก็คือมองข้างบนมองทุกตัวยันทาสพอมองแล้วเออไม่ใช่งูโอเคสบายใจก็คือไปนอนต่อได้พวกเราเสี่ยวไปเขาจะชอบนอนในกระบะสีชมพูมากแต่ว่าเสี่ยวเออเห็นเสี่ยวไปนอนเสี่ยวเออก็ชอบมานอนเบียดเสี่ยวไปชอบกับชอบมาอยู่ด้วยกันกลายเป็นความบันไดในพริบตาค่ะก็ตัวหนึ่งต้องการพักผ่อนใช่ไหมทุกคนอีกตัวหนึ่งก็ทำความสะอาดตัวเองไม่หยุดไม่หย่อนไม่อยู่นิ่งเลยค่ะก็ใกล้เขาแล้วนะและความบันไดที่บอกก็มาถึงถ้าเจ้าเสี่ยเออจะว่าพี่โป้งหินเหล็กไฟเอาแต่หัวลูกเบาๆหนึ่งทีลูกก็สะบัดห่างแรงเหลือเกินค่ะอาหัวเจ้าเสี่ยไปมันทะลุหรือยังนะตบรัวไม่เกรงใจกระบาลไม่เกรงใจหัวลูกเลยทุกคนเห็นไหมเสี่ยไปจะไม่ค่อยสู้แม่เท่าไหร่แตกต่างจากเจ้าเสี่ยฟูใส่แม่ไม่ยั้งเลยห่างก็สะบัดแรงพื้นสะอาดแล้วค่ะเป็นแมวที่ค่อยๆย่องค่อยๆเข้าไปนะทุกคนไม่บูมบ้ามแน่อีแม่ก็บูมบ้ามจะฟาดแต่กระบาลลูกอย่างเดียวเลยนี่น่าจะเป็นคลิปเกือบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนที่จะได้เห็นเสี่ยไปคืนเก่งแบบนี้เขาไม่ได้หายไปไหนนะเขาแค่พักฟื้นร่างกายเซยๆบางวันเราอาจจะต้องหยุดลงคลิปนะเพราะว่าปวดประสาทกับแมวขออนุญาตพักหนึ่งวันไม่รู้วันไหนแหละรอดูเอาเลยตอนนี้เสี่ยไปก็คือนางเฝ้ารอให้เสี่ยเออออกฉันก็บอกเออออกมาลูกแกจะได้เข้าไปนอนแล้วก็รอให้เจ้าเสี่ยไปเข้าไปแล้วก็รอด้วยอาหารวางไว้เป็นประกันว่าถ้าเกิดตื่นมานะถ้าเจอนะคือจะได้กินนะเป็นไงล่ะทุกวันนี้ต้องมีหลักประกันกับแมวแล้วนะของโปรดก็เลยยอมไงหลักประกันตัวนี้ซอบนี่ก็อยากจะเสี่ยเออให้มานอนในกระบะสีฟ้าก็เหมือนเขาจะนอนให้อยู่หรือเปล่าล่ะรอดูไปว่าจะนอนให้หรือเปล่าอาจจะเสียไปแล้วเพิ่งเห็นกระป๋องนมแมวเคียเก่งมากค่ะเคียไปอยู่ในใต้ตู้ได้แล้วมาถึงจุดนี้จุดที่ฉันคือเป็นที่นอนให้แมวเป็นทุกอย่างให้แหละล่าสุดก็จะเป็นสนามมวยให้พวกเขาและดูสภาพเจ้าเสี่ยวไปซะนะทุกคนออกไปนอนข้างนอกทิ้งหลักประกันอันแสนอร่อยไว้ในกระบะแล้วดูปากเจ้าเสี่ยวเออยำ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 จะใส่ลูกแล้วค่ะจะใส่ลูกแล้วจะใส่ไม่ใส่เรียบร้อยทางข้างก็เป็นเจ้าเสี่ยวอ้ายตรงข้าก็เป็นเจ้าเสี่ยวฟูกับเสี่ยวเออข้างล่างกำลังเดินมาเจ้าเสี่ยวไปปลอดภัยแล้วก็เลยเขามานอนเป็นแมวนิ่งๆเงียบๆอย่ากวนฉันค่ะเพราะฉันจะนอนย่านะย่านะย่าได้มีฮือมีอือนะฉันมองอยู่นะทาสอย่างฉันก็มองพวกแกอยู่พวกแกก็ไม่หยุดอะไรสักอย่างเลยทุกคนค่ะขออนุญาตลาไปกับความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายดูสายตาสิ